รถบรรทุกตกสะพานข้ามแยกสุวินทวงศ์คนขับเจ็บสาหัสเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันที่ สิบแปด มีนาคมได้รับแจ้งจากมูลนิธิร่มไทรมีนบุรีมีอุบัติเหตุบนสะพานข้ามแยกสุวินทวงศ์มุ่งหน้าไปยังสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่สี่เป็นรถบรรทุกตู้สินค้าเฉี่ยวชนขอบทางและเสาไฟส่องแสงสว่างจากนั้นตกลงไปช่วงระหว่างกลางสะพานลงสู่พื้นด้านล่างมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายเป็นผู้ขับขี่รถบรรทุกมีอาการสาหัสเจ้าหน้าที่รถพยาบาลกู้ชีพเลียบวารีและมีรถยนต์ที่อยู่ใต้เส้นทางบนสะพานได้รับความเสียหายอีกจำนวนหกคัน